ຈິລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍມາຮອດໃໝ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີລູກໄມ້ພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດ້ ລູກໄມ້ກໍໄດ້ ແກງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍມີນ້ຳມີນາງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີນ້ຳມີນາງແຫຼະ ແກງ. ກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ້ງເຂົ້າກິນຕອນທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າບໍ່ພໍກິນ ຫາກໍໄດ້ເຂົ້າມາຮັບນຳທາງບ້ານຫາດຫຍ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາມາ 2 ໂລ ພໍໄດ້ກິນກັບແກງຈິລໍກັບລູກໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນແຕ່ລູກໄມ້ກັບຈິລໍກໍບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລູກໄມ້ກໍໄດ້ ຈິລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈິລໍກໍ 100 ປາຍໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ 150 ໂຕ. ແກງໃສ່ລູກໄມ້ແຊບໆໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທັງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ທັງຕ່າງປະເທດ ປະເທດອາເມລິກາ ທຸກປະເທດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນເດີ ແຊບໆໂລດ ແກງລູກໄມ້ໃສ່ຈິລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນທ່ຽງ. ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ຈິລໍແຊບໆເລີຍຕອນທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າງ່າຍໂດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາຍທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງມາ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ຜັກຫວານແດ່ ຫຼາຍພັນແນວ ແຊບໆໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໃສ່ໝາກອຶນ້ອຍແດ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶໃສ່ໝາກບວບ ຈິລໍກໍວີໂຕໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງມາ. ລູກກິນອີ່ມໝົດທຸກຄົນເລີຍ.
ຊິໄປຂຸດຈິລໍ ມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວກະມາຂຸດຈິລໍ ບໍ່ມີຂອງກິນ. ສຽມກະມີສາມດວງ. ແຫຼະເນາະ ທາງນັ້ນກະພາກັນໄປຫາເລາະຂຸດ. ທາງນີ້ມັນກໍອອກແລ້ວເນາະນີ້ ອອກແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນເນາະ. ໄປເບິ່ງທາງເອື້ອຍຕົວພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວ? ແລະທາງເອື້ອຍກໍໄປຫາທາງພຸ້ນເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ນັ່ງຕະປູຢູ່ ຍ່າງໄປແລ້ວ.
ແລະທາງເອື້ອຍ ມານຳກັນສາມຄົນ ສີ່ທາງຜູ້ຈັບກ້ອງ.
นี่ควายตัวนี้นี่ ควายนี่
ສີ່ຜູ້ຕ້ອງຍິງຍາວ.
ควายมา มีสองขวดจะได้ มันไม่กี่หลอดหรือจิ้ว
ແມ່ວ່ານີ້ໂຕນີ້
เอากี่หลอดดิ ไป
ປ້າ ຈິຫຼໍ່ໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ.
จิหล่อ จะน่าขวดมัน น่าเอ๋ย นี่ไง โอ้ จะขึ้นมาแม่นี่
ແລະເນາະ ໃສ່ຂອງກ່ອນ. ເອົາລະ ໂອ້ຍ ກິໂລກໍຊັ້ນໄດ້ລົງເນາະ.
โตมาแล้ว
ໂອ້ໂຫ ເຫັນໂຕມັນແລ້ວເນາະ. ໂຕແມ່ບໍ່ໂຕນີ້?
ໂຕຜູ້. ເອີ ດີ ມັນດີ.
ໂຕຜູ້ກັບມັນໄດ໋.
ໝູ່ດຽວ ເອີ ໄດ້ຄວາຍນີ້ກໍແມ່ນເລີຍ.
ຄວາຍນີ້ກໍແມ່ນເນາະປ້າລຸງ. ຍຸງກໍຫຼາຍ.
ນີ້ເຫັນເຂົາດຽວ ຕົວນີ້ ໂຕມັນ
ໂຕເລິກ ໂຕບໍ່ເລິກ.
ໂຕຜູ້ ໂຕນີ້ ໂຕຜູ້ມັນສອງເລີຍ. ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ມັນ.
ยังบ่เห็นตัวซ่อนจักตัวเลย ยุงก็หลายหลายก็หลายแท้ๆยุงก็ได้ ก็สิหามคนไปละ มาหาจะหลอกแล้วเขาได้หนึ่งส่งขันยาวเสือขันยาวซัก
ส่งเสือขันยาวกับบ่มี
มีแต่ตัวคาด
ตัวขาดลายกว่า
อะไร เอามันตัวนี้กัน
โอ้
เออเออเออ ตัวยัง ส่งตัวปะ นี่ตัวมัน เยอะเยอะเยอะ ตัวแม่เลย ตัวแม่
ยุงหลาย ยุงก็ตอนที่หามคนไปแล้วยุงก็ หลายโพด ต้องขวดตัวนี้เนาะ
แม่นอยู่บ่วะ
ตัวสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ
สองหัว ตัวหัว บ่แม่นเลย ไม่แจ้งเลย
เลือกเอาไปคุดทางพุ่นพุ่นเลยเนาะ อู้ต้องเลือกอันนั่งคุดเนาะ ป้าตัวบักใหญ่
อ่ะจะบอก นี่ เอานี่
ก็เราจะไปหาทางเอื้อยกันเนาะ อันนี้จีรอนี่ และ ม่นป่าม่นดงในนี่แหละเนาะ ขวยจิโลกาอยากได้ก็บ่มี ตอนบ่อยากได้นะโอ้ยบ่อึดบ่ยาก
โอ้เห็นหัวมันแล้ว เนี่ย ได้ได้ อ้าว
โอ้โอ้ดงดงดง
อุ้ย
โอ้
ไป
หลาย หลาย
เร็ว
ไปเรื่อยบ่
มาเต้นกับป้าเร็ว จะไปได้ ไปไวบุ ตัวผู้นี่คือนี่
ตัวผู้มันไปแล้วบ่เห็น มันก็ดงไปเห็ดขวยมันเลยเนาะ โอ้มาเห็นขวยแล้ว มันออกแล้ว
มันออกแล้วตัวนี้ ที่เราไปตัวหนึ่งเอาบ่ได้ใช่
เอาบ่ได้สิ ดงมาแถวนี้แล้ว
ตายอยู่ในตัว
โอ้ยมันดงมา บ่ได้มันดงมาเลย มันดงไปแล้ว ยุงก็หลาย กล้องก็เส้นอยู่เนาะ จีโลก็ตัวมีตัวบ่มีนะ เถื่อตัวมันออกเถื่อตัวมันออก
ไปซ้ำคือหรอ โอ้หัวแดงเลย เนี่ยมันออก ไป นี่นะแนวกล้อง แนวกล้อง
เลยเนาะ
ต่อหน้าตรงนี้
ใกล้สิออกไปแล้วเนาะ
เนี่ยนี่นี่ มันสิคนที่เรา
ไปแล้ว บ่เห็น ใบตองปก
โอ้ย ได้เห็นหัวมันแล้ว นี่ตัวซับไข่เตะ เออมาดิ ไข่จะออกมาเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเสียมนะ นี่เนาะ ป้าตัวบักตุ้ยใหญ่อีกเนาะ
ตัวผู้ ตัวสามีอันไป
ยุงก็หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ไป ขวมัน
ยังสิออกแล้วบ่ ยัง หาขุดนี่แหละ
เดี๋ยวเนาะ สิหาขุดตามไปเรื่อยๆ แหละ
ขุดเบิ่ง มันออกแล้ว
เดี๋ยวเนาะ สิออกแล้วเนาะ ทางน้องยิงยาวกะยุงขบก็ขบหลายเนาะ ทางป่าทางดงพุ้นแหละเนาะ พุ้นแหละ ออกมานอกถ่าเนาะ ยุงขบหลายๆ ก็หลายเนาะ ยุงขบกะ ทางเอื้อยสองคนเนาะ มาขุดนำกันเนาะ สามคน มาขุดตั้งสามคน ชมข้อยคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ ชมคลิปน้องยิงยาวกะ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ FC กันเบิดทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปน้องยิงยาว